การดำเนินงานของสถานศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้น สพฐ ในจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบสาม ตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ และแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา กำหนดให้มีการพัฒนาเด็กตั้งแต่ระดับปฐมวัย ให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะที่ดีสมวัยทุกด้าน ปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนทุกกลุ่มวัยได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะที่จำเป็นของโลกอนาคต สามารถแก้ปัญหา ปรับตัว สื่อสาร และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เป็นพลเมืองที่รู้สิทธิและหน้าที่ มีความรับผิดชอบและมีจิตสาธารณะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเชื่อมโยงนโยบาย จุดเน้น กับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านละหานทราย คุรุราษฎร์บำรุงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม เป็นโรงเรียนที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีผลการประเมินคุณภาพภายนอก ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับดีเยี่ยมขึ้นไป ทุกมาตรฐาน ในการประเมินรอบที่สี่ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริหารจัดการโดย นายประหยัดเหมือนพร้อม ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสองท่านได้แก่ นางสาวกัญญากรโคตรภูธร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ และกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสิริรัตน์งามกมลรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทั้งในหลักสูตรปกติ และหลักสูตร Mini English Program มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบห้า คน นักการภารโรงแม่บ้านและบุคลากรอื่นๆจำนวน สี่สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คน ผลการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ และวิธีการของการประเมินตามองค์ประกอบทั้งสองด้านดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยรวมสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาของปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี ใฝ่รู้ แสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล มีทักษะในการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สอง ผู้เรียนมีความสามารถในการแข่งขันได้รับรางวัลดีเด่น นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดคลิปวิดีทัศน์ผลงานนักเรียนที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้ของครูผู้สอน ช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดเรียงความระดับจังหวัด เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสภาวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ สาม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษาครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย นักเรียนมีส่วนร่วมตามกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูจัดทำผลงานวิจัย พัฒนาสื่อนวัตกรรม นำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ ให้เหมาะสมตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่เหมาะสมกับผู้เรียนครูได้รับรางวัลเหรียญทอง เกียรติบัตรผลงานครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเกียรติบัตรผู้ฝึกสอน ในการประกวดคลิปวิดีทัศน์ ผลงานที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้ ตามโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสามครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รับการพัฒนาด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ได้รับการส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะ หรือสวัสดิการอย่างทั่วถึง สี่ ด้านกายภาพ โรงเรียนมีอาคารเรียน และอาคารประกอบเพียงพอกับการใช้งาน ระบบสาธารณูปโภค อยู่ในสภาพใช้การได้ดี จัดสภาพแวดล้อม และภูมิทัศน์ร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ อาคารเรียนและอุปกรณ์ต่างๆ เป็นระเบียบเรียบร้อย คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ มีข้อกำหนดมาตรการในการประหยัดพลังงาน ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจร่วมกัน ปฏิบัติงานตามพันธกิจเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ การบริหารงานงบประมาณโปร่งใส ตรวจสอบได้ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และมีความสามารถในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ นิเทศ ติดตาม ประเมินและพัฒนางานของครูอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีปัญหาผู้เรียนออกกลางคัน ผู้เรียนทุกคนจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสามได้คัดเลือกให้เป็นโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จ และมีความโดดเด่นในการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย ตามโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ร่วมกับสพท.
ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในการขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโครงการโรงเรียนสุจริตของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม หก นวัตกรรมในการบริหารจัดการ มีนวัตกรรมเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการ ผู้เกี่ยวข้องทั้งในและนอกหน่วยงาน มีส่วนร่วมในการวางแผน การดำเนินการ ประเมินและสรุปผล ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพดีเด่น ด้านการบริหาร สถานศึกษาขนาดใหญ่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม และได้รับคัดเลือกผลงาน กิจกรรมเพศวิถีศึกษา ออกรายการพุธเช้าข่าวสพทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ็ด ด้านสื่อและเทคโนโลยี ระบบอินเทอร์เน็ตครอบคลุมพื้นที่ของโรงเรียน มีห้องเรียนคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน อบรมส่งเสริมพัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีแก่ครูผู้สอน นำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ปฏิบัติงานในด้านต่างๆของสถานศึกษา เช่น Canva Live Worksheet Kahoot แปด ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น ให้บริการอาคารสถานที่แก่ชุมชน โรงเรียน เขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่น เช่น กรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก โรงพยาบาลละหานทราย บริษัทเทสโก้โลตัส กลุ่มโรงเรียนหนองแวง ในการจัดกิจกรรม คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน ร่วมกิจกรรมของโรงเรียน คณะครูร่วมกิจกรรมประเมินผลงานกำนันดีเด่น และร่วมกิจกรรมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเสด็จเยือนโรงเรียนตชดองค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา โรงเรียนมีเว็บไซต์ Facebook ไลน์ YouTube เผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวกับกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอรวดเร็ว สอง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีห้องสมุดที่มีมาตรฐาน หนังสือที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้อย่างเพียงพอ มีห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมสุขภาพกาย อารมณ์ และจิตใจอย่างเหมาะสม สาม การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา ความต้องการของโรงเรียนและท้องถิ่น ดำเนินงานตามแผนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผน นำผลการประเมินไปใช้ปรับปรุงการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง สี่ การให้บริการด้านอาคารสถานที่ อาคารสถานที่ในโรงเรียนสะอาดปลอดภัย มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการอาคารสถานที่อย่างเหมาะสม มีการซ่อมบำรุงอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรง สะอาด ปลอดภัยอยู่เสมอ ระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพที่ใช้การได้และปลอดภัย ห้า การบริหารจัดการด้านงบประมาณ การจัดหางบประมาณได้อย่างเพียงพอ มีแผนติดตามควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน จัดทำบัญชีการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบได้ตลอดเวลา ใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลสูงสุด